ตู้ลำโพงแบบสำเร็จนะครับ สามารถใช้ไฟได้ทั้ง สอง ระบบเลยนะ ไฟ ดี ซี ได้ไฟบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงไฟนะ ตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมแอมป์นะ แล้วก็จะเป็นดอก full range หนึ่งดอก แล้วก็เป็น tweeter หนึ่งดอกนะ โดยตู้จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับนะ ก็จะเป็นอ่าแบบหุ้มหนัง แล้วก็จะเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะอ่ะแบบกำมะหยี่ดอกใหญ่ก็มีนะ แบบดอกใหญ่ก็มีแบบนี้เลยนะนี่ตัวนี้พี่ๆนะเราสามารถนะครับฟังนี่นะเขามีแอมป์ในตัวใช่ไหมเราสามารถฟังนะบลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ได้เทปการ์ดได้นะครับแล้วก็วิทยุได้นะ ไฟนะก็ไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับไฟบ้านก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงนะไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะเนี่ยก็จะเป็นสายนะแบบนี้เราก็ต่อกับไฟบ้านได้เลยนะครับอ่ะพี่ๆเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะตัวนี้ผมบอกเลยว่านะลุยฟังได้ทุกงานนะครับลุยฟังได้ทุกงานบอกเลยว่าเสียงดีนะครับและคือลั่นๆเลยเนี่ยอ่ะ พร้อมฟังนะครับพร้อมฟังเลยทุกทุกแบบนะทั้งสองแบบนี้พร้อมฟังนะครับและไม่แพงด้วยพิกัดปักไว้ตรงตะกร้ามุมซ้ายแล้วครับผม